เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไป ดูแฮชแท็กอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งคาดว่าจะ แรงวันนี้นะครับเพราะว่า แกนนำคณะราษฎร 2563 คุณเพนกวินคุณไม้น้องลุงอะไรเงี้ยนะฮะ จะโดนมาตรา112เพิ่มอีกนะครับจนมีแฮชแท็กยกเลิกมาตรา112ขึ้นมาครับนี่ฮะ ยกเลิกมาตรา112นะครับยกเลิก112แรงขึ้นมาครับแรงขึ้นมา ไมค์ ระยองบอกนะครับเมื่อ12ชั่วโมงที่แล้วพรุ่งนี้10โมงเช้า ผมจะรับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.ท่าน้ำนนท์มีความผิด พูดความจริงและตำรวจ จะฝากให้ศาลพิจารณาครับ ผมมองขึ้นไปเลยนะครับปลอดทัดเทพครับ14ชั่วโมงที่แล้ว บทบัญญัติอย่างมาตรา112ไม่ควร มีที่ทางในระบอบประชาธิปไตยยกเลิก112ครับ มีคนอีกมากมายจะตายเพราะสวัสดิการถูกแบ่งไปให้ศักดินาซะเยอะประชาชนอยากได้สวัสดิการดีๆ เรียกร้องแทบตาย สุดท้ายโดนจับยัดคดีครับ อันนี้อะไรพี่แก โยนรั้วใส่ประชาชน พันตำรวจเอกอรรถวิทย์สายสืบ อันนี้สวเทมมี่ปวดเขาสุดยอดยังมีฝุ่นใต้ตีน ช่างกล้าไปเหยียดเขา นี่ฮะมาตรงนี้ วันที่8ธันวาคมเวลา 12 นาฬิกาตีแผ่ความยุติธรรมของมาตรา112รวมตัวหน้า New World เคลื่อนไหวสู่สน.ชนะสงครามครับ อันนี้ผู้แทนราษฎรกับผู้แทนพระราชา นี่นะฮะ อันนี้9ชั่วโมงที่แล้วนะครับมาตรา112ไม่ใช่กฎหมายปกป้องกษัตริย์แต่เป็นกฎหมายกำจัดคนเห็นต่างทางการ ปกครองไปสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริงครับ อันนี้4ชั่วโมงที่แล้ว4ชั่วโมงที่แล้วนะครับทีมกาดภาคีเสร็จสิ้นภารกิจวีโววันนี้ไปเจอกันที่สภ.นนทบุรีกาดภาคีลงพื้นที่ปลอดภัยให้กำลังใจแกนนำราตรีสวัสดิ์นะครับ8ธันวาคม มีนัดกันที่ สถานีตำรวจภูธรนนทบุรีให้กำลังใจ เพื่อนเราที่ต้องรับทราบข้อกล่าวหาครับมวลชนไปม็อบมวลชนไปม็อบนะครับ วันนี้ครับอันนี้เคสวันพรุ่งนี้8 ธันวา 9:30 เราและเพื่อนอีก9คน ผู้ต้องหาคดีมาตรา112เคสหน้าสถานทูตเยอรมันไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ทุ่งมหาเมฆครับ อันนี้แนว ธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม รุ้ง ปนัสยาถูกแจ้งมาตรา112จากเน่งน้อย อัศวกิตกรผู้สมัครบัญชีรายชื่อพรรครวมพลังประชาชาติไทยนี่ครับ อันนี้ ใครไม่รู้นะครับก็ แจ้งด้วย เพนกวินก็โดนครับมาตรา112ไปแจ้งได้8 ธันวานะฮะ8 ธันวาใครใกล้ที่ไหนไปที่นั่นอย่าปล่อยให้คนต้องออกมาสู้เพียง ลำพังนะครับวันนี้โดนกันหลายที่เลย 10 โมงที่สน.นนทบุรีนะครับ 13 นาฬิกาสน.ชนะสงคราม นี่ฮะเพนกวิน นะฮะ วันที่มีทั้งข่าวดีและข่าวไม่สู้ดีข่าวดีคือศาลธัญบุรีวันนี้อัยการไม่ มายื่นฟ้องผมภายในกำหนดระยะเวลาที่เป็นผลให้ผมไม่ต้องไปรายงานตัวต่อศาล ไม่ต้องกังวลถูกขังจากคดีเวทีพญานาควันที่10 สิงหาคม ข่าวไม่สู้ดีคือวันพรุ่งนี้8 ธันวาคมเวลา10 โมง ผมรุ้งพี่ไม้และ พี่ไบรท์เมืองนนท์จะเข้า ไปรับทราบข้อหาคดี112ที่สภ.นนทบุรีซึ่งตำรวจได้โทรมาแจ้งทนายผมล่วงหน้าจะนำตัวไปฝากขังซึ่งทำให้ผมเสียอิสรภาพในเรือนจำท่ามกลางข่าวลือมีการใช้กำลังกับเรา จึงขอแรงทุกคนมาเป็นสักขีพยานความยุติธรรมที่อาจเกิดขึ้น วันที่8 ธันวาคมที่สภ.เมืองนนทบุรีเป็นต้นไปผมเชื่อว่าตำรวจจะมีสามัญสำนึกไม่ทำเรื่องชั่วช้าต่อหน้าประชาชน ด้วยรักศรัทธาในสถาบันประชาชน เพนกวินอันนี้ของคุณสมยศนะครับ คุณสมยศหมายเรียกคดี มาตรา2มาแล้ว หมายเรียกเพิ่งมาถึงบ้านวันนี้2 วันก่อนยังรู้สึกละอายใจที่ไม่มีรูปตัวเองปรากฏในภาพโปสเตอร์บทความ กลับมาอีกครั้ง ของข้อหา หมิ่นประมาทกษัตริย์อาทิตย์เดียว17 คนจัดทำโดยประชาไทยไผ่ ดาวดินเพิ่งโทรมาบอกว่าในวันพรุ่งนี้13พรรคพวกที่ถูกข้อหา มาตรา112เรา7 คนจะไปรายงานตัวที่สน.ชนะสงครามไปให้กำลังใจพรรคพวกหน่อย มาเช้านี้หมายเรียกไปกับเขาด้วยคือถือโอกาสให้กำลังใจตัวเองอย่างน้อยก็ไม่น้อยหน้าไปกว่าไผ่ ดาวดินที่โดน คดี112เป็นครั้งที่2ครับ ไม่ใช่แกนนำก็มีคดีได้นะ วันนี้พนักงานสอบสวน ส่งตัวผมให้อัยการยื่นฟ้องพรบชุมนุมที่สน.อัยการ แขวงพิษณุโลกเบื้องต้นปฏิเสธนัดฟังข้อ คำสั่ง 5 กุมภาพันธ์ 64 เดี๋ยวเรามาดูยกเลิก112แบบล่าสุดหน่อยครับแฟนรายการ 49 วินาทีที่แล้วใครอยู่ใกล้ที่ไหนไปให้กำลังใจด้วยนะคะ จับตา ตลอดอย่าปล่อยให้ผู้กล้าของเราต้องสู้อย่างโดดเดี่ยว จับตากิจกรรม 8 ธันวาคม และกิจกรรมคณะราษฎรเข้า รับทราบมาตรา123 คดีครับนี่ฮะ 9:30 สน.ทุ่งมหาเมฆนะฮะ 10 โมงสภ.นนทบุรีแล้วก็ตอนบ่าย 13 นาฬิกาชนะสงครามครับ สัญลักษณ์ที่ต่อสู้ของราษฎร 3 นิ้ว แล้วก็ 112 ของรัฐบาล เป็ดอุ้มประชาชน นี่ล่าสุดนะครับล่าสุด อันนี้มาร่วมกัน RT Restart Thailand โอ้ย Restart Thailand แรงงานสร้างชาติมิใช่ มหาราชองค์ใด อันนี้มีแถลงข่าวด้วยนะอาวุธประชาชน แก้รัฐธรรมนูญโดยไอลอนะครับ ร่วมแถลงข่าวรัฐธรรมนูญต้องสร้างสมดุลอำนาจใหม่อย่างเท่าเทียม โรงแรมอลิซาเบธปฏิพัฒน์นะครับ เวทีประกาศเจตนารมณ์แนวทางการเพื่อรัฐธรรมนูญประชาชนนะฮะ มีงานแถลงข่าวด้วยครับเปิดตัวภาคีกฎหมายสิทธิมนุษยชน อันนี้อะไร ตุ๊กจันจิลาสอบุลลี่สว แทมมี่ นี่คืออาปาเช่เครื่องที่พันโทด็อกเตอร์ ระดาแทมมี่ดักเวิร์ดขับปฏิบัติในสงครามอ่าว สุดยอดไหม มาดู112แบบติดอันดับหน่อยนะครับแฟนรายการ ในหลวงมีพระราชดำรัสเปิดศาลฎีกาให้รำลึกถึงความสำคัญหน้าที่รักษาความยุติธรรม อันเที่ยงแท้ ยกเลิก112เป็ด ยกเลิก112อย่าเอามากดขี่ประชาชน นี่น้องรุ้ง ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะครับ 112 ช่างกล้าเทียบภาคขวาเด็กมันเป็นนีโอนาซีไปเชื่อมกับเช่าชาย แนวคิดฝั่งตะวันตกเขาแอนตี้นาซีมากสมควรโดนจับปะ ถ้าเรื่องโทษยังเบากว่าไทย นึกว่าเป็นไนโอ อันนี้ไม่เข้าใจครับเขาพูดเขียนเรื่องอะไร อันนี้9 10 โมงพบกันที่สภ.นนทบุรีมาให้กำลังใจเพื่อนเรา วาสนานานุ่วมครับ10 ชั่วโมงที่แล้ววาสนานานุ่วม ครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ในหลวงพระราชินีทรงชุดคุยตุลาการศาลยุติธรรมขึ้นประทับห้องประชุม ใหญ่ศาลฎีกาแห่งใหม่ ขอให้ภูมิใจในเกียรติประวัติอำนวยความยุติธรรมให้ประชาชนและประเทศชาติ
ยอมรับให้เป็นบรรทัดฐานในการนี้ทรงฉลองพระองค์ครุยตุลาการศาลยุติธรรมและประทับณห้องประชุมใหญ่ศาลฎีกาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของศาลยุติธรรมเดิมการประชุมใหญ่ศาลคือการประชุมที่องค์ประชุมประกอบด้วยผู้พิพากษาทุกคนในชั้นศาลฎีกามาประชุมพร้อมกันเพื่อวินิจฉัยและตีความในปัญหาข้อกฎหมายซึ่งยังไม่เป็นที่ยุติของบรรดาอรรถคดีที่ขึ้นสู่ศาลฎีกา และข้อกฎหมายที่ผ่านการวินิจฉัยโดยที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาจะได้รับการยอมรับให้เป็นบรรทัดฐานของการใช้และตีความกฎหมายของประเทศต่อมารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้มอบหน้าที่และอำนาจอีกหลายประการห้องประชุมใหญ่ศาลฎีกาแห่งนี้จึงเป็นห้องประชุมที่สำคัญที่สุดของศาลยุติธรรม พร้อมกันนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่เหล่าตุลาการศาลยุติธรรมในชั้นศาลฎีกาเพื่อเป็นหลักในการดำรงตนและครองงานภายใต้พระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์
อาคารที่ทำการศาลฎีกา ซึ่งได้สร้างขึ้นมา ใหม่บนที่ตั้งอาคารที่ทำการหลังเดิมนี้ มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน ควบคู่ไปกับประวัติศาสตร์แห่งการยุติธรรมของไทย นับเนื่องมาจากรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการปฏิรูประบบศาล สร้างศาล สถิตยุติธรรมขึ้น ห้องประชุมใหญ่ศาลฎีกานี้ ก็เป็นสถานที่ ที่มีความสำคัญ ต่อบ้านเมือง นอกจากจะเป็นที่สำหรับประชุมกัน เพื่อคัดเลือกผู้พิพากษา ให้ทำหน้าที่วินิจฉัยตัดสินคดีต่างๆตามรัฐธรรมนูญ และคัดเลือกผู้มีคุณสมบัติเหมาะสม ให้ทำหน้าที่ในองค์การอิสระต่างๆแล้ว ยังเป็นที่สำหรับประชุมใหญ่เพื่อพิจารณา และตีความข้อกฎหมายสำคัญสำคัญ
ครับ ต่อครับ กฎหมายนี้ควรมีในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยด้วยเหรอ เลิกต่อแล้วเป็นประชาธิปไตยสักทีนะครับ ยกเลิก112ครับ สีแดง ไม่ใช่ดิสีแดงอะไรบิ๊กแดงบิ๊กแดง มาตรา112คืออะไรนะครับ ครับก็เอาละครับในรายการครับหมดประเด็นหมดประเด็น หมดประเด็น ก็ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ โอ้โหมีผู้ให้เกียรติมา ชมถึง 1,500 ท่านในเช้าวันนี้นะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ไปใน Facebook กลุ่มต่างๆนะครับ ฝากแชร์ไปใน LINE ใน Twitter นะครับ ถ้าแฟนรายการที่เข้ามาชมใหม่นะครับบางทีก็ถ้าอยากจะดูแบบไลฟ์สดนะครับก็ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับกดกระดิ่งและกดทั้งหมด ถ้าเกิดแฟนรายการที่ต้องการสนับสนุนช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ เดือนละ100 บาทก็กดสมัคร ติดตามได้ท่านที่สมัครก็สามารถจะ อยากจะ ฟังเรื่องอะไรก็ผมอยากจะ ให้ผมเขียนเป็นอีบุ๊กให้อ่าน หรือจะให้ผมทำคลิปอะไรก็ยินดีนะครับเดือนละ100 บาทแต่ถ้า ไม่สะดวกก็ดูปกติได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับบันทึก ไว้นะครับ 7:36 น.ครับ วันอังคารที่8ธันวาคม 2563 และวันนี้ เมื่อ 79 ปีที่แล้วนะครับเป็นวัน เริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่2ที่สหรัฐเข้าร่วม ในปฏิบัติที่หลังจากโดน ญี่ปุ่นถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์ที่ฮาวายและ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับเมื่อเช้าตรู่ เมื่อ 79 ปีที่แล้ว ทหารญี่ปุ่นยกพลขึ้นบก ที่บางปู ที่อ่าวมะนาวประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ เป็นวันเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่2และประเทศไทย ภายใต้การนำของจอมพลป.ก็ นำประเทศไปร่วมกับ ทางญี่ปุ่นนะครับอักษะแล้วก็ ท่านปรีดีพนมยงค์ดร.ปรีดีพนมยงค์ก็ตั้งเสรีไทยขึ้นมาเพื่อเป็นการ ต่อต้านครับวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งครับ นะครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับแล้วก็ไปดูคลิปย้อนหลัง เก่าๆได้เลยนะครับ ผมชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ